สวัสดีครับ วันนี้พามาชมวีโก้นะครับ กระบะตอนเดียวนะครับ ปี 2005 นะครับ วีโก้ ตัวแรก ๆ เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น วีโก้มือเดียวป้ายแดงนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนมือหรือว่าเปลี่ยน แผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ยางดีสี่เส้นเลยนะครับ ยางมิชลินนะครับ ยางดีสี่เส้นเลย ดอกเหลือๆนะครับ รถหน้าเดิมท้ายเดิมครับ รถหน้าเดิมท้ายเดิมแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ภาษี มีนานะครับ ภาษีมีนา68นะครับ รถได้หน้าเดิมท้ายเดิมเลยครับ เครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องเกียร์คัสซีผ่านนะครับ ดีเลยขับไกลได้เลยครับ เครื่องแห้งๆครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ นี่ รอบคันก็ ถือว่าสวยครับ แต่ว่าก็มี รอยการใช้งานบ้างครับ ธรรมดารถมือสอง แต่ว่า ได้สภาพครับ รถสภาพ นี้ถือว่าหายากครับสำหรับกระบะตอนเดียวเนาะ นี่ รอยขีดข่วนมีบ้างครับ อย่างเช่นประมาณนี้นะฮะ รอยขีดข่วนมีบ้างตำหนิมีบ้างยางดีสี่เส้นเลยครับ คัดซีสวยๆ ไม่มี ผุไม่มีดามมานะครับ อาจจะมีขี้ฝุ่นหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ เป็นธรรมดารถใช้งาน นี่ผมให้ดูรอบๆคันก่อน นะครับ ไฟออกครบ รถได้หน้าเดิมท้ายเดิมครับ บอดี้บางๆเลย บอดี้บางๆนะฮะ บอดี้บางๆ นี่ นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม รถไม่มี อุบัติเหตุหรือว่าพลิกคว่ำมานะครับ ยางอะไหล่มีให้ครับ คัดสีสวยๆนี่ลอนกระบะไม่มีบุบ หรือว่าบรรทุกหนักมานะฮะ นี่คัดซีครับ ดูรายละเอียดไปตามนี้เลยละยางอะไหล่มีให้นี่ นะครับ แห้งๆครับ แห้งๆพูดง่ายๆ ท้ายเดิมนะครับสติกเกอร์โลโก้วีโก้ไฮลักวีโก้อยู่ครบนะครับ อ้าวแน่นจังโอเค นะครับ เดิมๆเลยครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ JL นะครับ อยู่ครบเม็ดอาร์ค ครบๆเลยครับนี่ หลังเดิมเลยครับหลังเดิมเลยนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุมา รถมือเดียวป้ายแดงภาษีเต็มเลยคัสซีสวยเครื่องแห้งๆเลยครับ สำหรับท่านที่หาเอาไปใช้งานนะครับ นี่ ลอนกระบะสวยครับนี่ไม่มีบุบไม่มีบรรทุกหนักมานะ มี liner สวยๆเลยสภาพดีฮะ สภาพดี เดี๋ยวพามาดู ห้องเครื่องครับห้องเครื่อง นี่ครับภายในนะครับกระจกขึ้นลงปกติซ้ายขวาเลย แผงประตูถือว่าสวย นะครับ เรือนไมล์ใช้ได้ครบนะครับแอร์ เย็นเลยแอร์เย็นฉ่ำนะครับ สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ครับมีตำหนิตรงนี้หน่อยนี่ตามนี้เลยรายงานตามจริง แผงประตูด้านซ้ายสวยครับ เบาะไม่ขาดครับเบาะไม่ขาดเบาะหุ้มมาใหม่ๆนะครับ เนื่องจาก ก็มีบ้างเนาะเพราะว่า วีโก้อาจจะชอบ เบาะชอบขาดช่วงประมาณนี้รอยต่ออะไรเงี้ยก็หุ้มมาใหม่เรียบร้อย สวยเลยนะครับ นี่ไม่แรงมีให้ สวยๆครับ ลงน้ำยาหน่อยสวยเลย ประมาณนี้นะครับลดราคาประมาณหลักแสนแสนกลาง สวยถือว่าสวยเดิม ดึงให้ดูหน่อยครับนี่เม็ดอาร์ค อยู่ครบสวยๆรถเดิมๆครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะ ดูเสาด้วยดูรถต้องดูเสาด้วยนะฮะ เดี๋ยวก่อน แน่นหน่อยรถไม่เคยดึง นี่ ดูรถต้องดูเสาด้วย นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบเลยสติกเกอร์อยู่ครบไม่เคยแกะไม่เคยทำสีแบบ ต้องหลุดลอกไปนะฮะ มาดูห้องเครื่องครับ ดูห้องเครื่อง โอ้ได้ไปคุ้มๆเลยครับนี่ยาง ดอกเหลือๆเลยนี่ มิชลินด้วยนะ ใช้ยาวๆเลยดูห้องเครื่องครับ นี่ ห้องเครื่องสวยครับนี่สวยมากเลย ฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ LR อยู่ครบเลยฝากระโปรงแก้มไม่เคยถอดนี่ เครื่องสวยมากครับแห้งๆเลยนะครับ เครื่อง 2,500 เทอร์โบนะครับ เครื่อง 2,500 เทอร์โบ นี่ ดูดิครับโบแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งครับ เห็นไหมเอ่ย ว่ารถ ปีนี้สภาพนี้ถือว่าหายากนะ สภาพ1 ใน 100ก็ว่าได้นี่ นะครับเครื่องสวยครับเครื่องสวย คานหน้าเดิมฮะ R อยู่ครบเลย LR อยู่ครบ เลขคมๆครับไม่มีตอกไม่มี อันนี้มานะสติกเกอร์ อยู่ครบนะครับหน้าเดิมคานเดิม L อยู่ครบนะครับ นี่แก้ม ไม่เคยถอดครับนี่ L นะครับอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมครับฝากระโปรงเดิม มาดูเครื่องฝั่งนี้ นี่เครื่องแห้งๆครับ เครื่องแห้งๆ พวงมาลัย power นะครับ ฝากระโปรงเดิมครับนี่ดูเลย สติกเกอร์ เม็ดอาร์คนะครับ โตโยต้าคมๆนะครับ โอเคเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูครับ ติดเครื่องให้ดูเนาะฟังเสียงเครื่อง แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ นี่ เครื่องนิ่มๆครับ เปิดไฟให้ดูด้วยเลย เครื่องดีมากครับ เครื่องดีมาก เครื่องเงียบๆ นี่ครับ ประตูเดิมครับประตูเดิมเลยนะครับ รถได้เดิมเดิมเลย เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์ค รอบคันเดิมๆเลยฮะ อ๋อนี่ ตอนนี้รถอยู่ สามพรานนะครับนครปฐม ลูกค้าที่ไม่สะดวกมาดูรถนะครับหรือว่าไม่สะดวกมาขับไม่สะดวก มา ดูก็วิดีโอคอลดูได้ครับวิดีโอคอลก็เบอร์ติดต่อผม093ครับ137 2932นะครับ อาจจะจดไม่ทัน 3 137 2932 ครับ เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ราคาแสนกลางครับ ราคาแสนกลางนะครับรถสภาพนี้หายากครับตอนเดียว นี่ มีกันชนให้ด้วยท้ายสวยเลยเป็นเหล็ก เม็ดอาร์คอยู่ครบครับรอบคันรอบลำ ครบเลยเดิมๆตำหนิมีบ้างครับตำหนิมีบ้าง เดี๋ยวผมลืมแจ้งไปตำหนิ มีอีก ตรงนี้ครับนี่ตำหนินะครับ เป็นตำหนิ หินกระเด็นใส่นะครับหินกระเด็นใส่ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับเป็นหิน เวลาวิ่งเนาะ มีหินกระเด็นใส่รถนะครับมี รอยตรงกระจกบ้างแต่ว่า ผมว่า เล็กน้อยครับเล็กน้อยสำหรับ รถสภาพนี้ เล็กน้อย นะครับ ทวนเบอร์อีกทีนะครับ093ครับ137 2932 093 137 2932ครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยฮะห้องเครื่องสวยๆเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม